รีเทนเนอร์นะคะคือเครื่องมือที่เราจะต้องใส่ภายหลังการจัดฟันเสร็จ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟันตีกลับไปสู่จุดเดิมก่อนการจัดฟัน ปัจจุบันนะคะรีเทนเนอร์ใสยังมีอีกชนิดหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Vivera Retainer ค่ะ เป็นรีเทนเนอร์ใสที่ทำจากพลาสติกที่มีความแข็งแรง สูงกว่าพลาสติกทั่วไปถึง 30% เลย สวัสดีค่ะ หมอแก๊กค่ะ ทันตแพทย์หญิงกนกอร ตันติพาณิชย์กุลค่ะ หมอจัดฟันของคลินิก Smile & Co นะคะ วันนี้นะคะหมอจะมาพูดถึงประเภทของรีเทนเนอร์ค่ะ รีเทนเนอร์นะคะ หรือเครื่องมือคงสภาพฟัน คือเครื่องมือที่เราจะต้องใส่ภายหลังการจัดฟันเสร็จ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟันตีกลับไปสู่จุดเดิมก่อนการจัดฟัน ประเภทของรีเทนเนอร์นะคะ ก็จะมี 2 แบบ คือรีเทนเนอร์ชนิดติดแน่น แล้วก็รีเทนเนอร์ชนิดถอดได้ รีเทนเนอร์ชนิดติดแน่นนะคะ หรือเรียกในชื่อภาษาอังกฤษว่า Fixed Retainer เป็นรีเทนเนอร์ที่คนไข้ไม่สามารถแกะออกได้ จะติดอยู่ที่ด้านหลังของฟันนะคะ ด้วยวัสดุสีเหมือนฟัน รีเทนเนอร์ชนิดนี้นะคะ เราจะใช้ในฟันบางประเภทนะคะ อย่างเช่น คนไข้ฟันซ้อน คนไข้ฟันหัก มีฟันหน้าล่างที่ขยายออกมาทางด้านหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ ฟันสบลึกหรือว่ามีลักษณะของลิ้นดุนฟัน หรือพฤติกรรมของลิ้นที่ผิดไป รีเทนเนอร์ถอดได้นะคะ จะแบ่งเป็น 2 ประเภทย่อยนะคะ อันแรกก็คือรีเทนเนอร์ชนิดลวดนะคะ และอีกอันนึงคือรีเทนเนอร์ใสนะคะ รีเทนเนอร์แบบลวดนะคะ จะมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่ หนานะคะ แต่มีความแข็งแรง การที่มันมีความใหญ่ความหนานะคะทำให้ช่วงแรกๆเนี่ยผู้ป่วยใส่ไปจะรู้สึกว่ามันพูดไม่ชัดนะคะ เทอะทะ น้ำลายไหลค่อนข้างเยอะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์จะเริ่มปรับตัวได้ แล้วก็จะใส่ได้ดีขึ้นค่ะ รีเทนเนอร์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือรีเทนเนอร์ใสนะคะ รีเทนเนอร์ใสเนี่ยมีความใสสวยงามใส่สบาย แต่ว่ามันจะไม่ค่อยคงทนค่ะ เราเลยไม่ค่อยแนะนำในคนไข้ที่นอนกัดฟัน เพราะจะมีการชำรุดสึกที่ปลายฟันได้ง่าย แล้วก็การที่เราจะเลือกใช้รีเทนเนอร์นะคะ ว่าคนไข้แต่ละคนเหมาะกับรีเทนเนอร์แบบไหน ขอให้มาปรึกษาทันตแพทย์ที่คลินิกได้นะคะ ปัจจุบันนะคะรีเทนเนอร์ใสยังมีอีกชนิดหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Vivera Retainer ค่ะ Vivera Retainer นะคะ เป็นรีเทนเนอร์ใสที่ทำจากพลาสติกที่มีความแข็งแรง คงทน แล้วก็เหนียวมากกว่าพลาสติกที่ทำรีเทนเนอร์ใสด้วยแลบทั่วไป ซึ่งความแข็งแรงของพลาสติกชนิดนี้สูงกว่าพลาสติกทั่วไปถึง 30% เลยนะคะ การทำ Vivera Retainer นะคะ เราจะไม่ใช้การพิมพ์ปาก เราจะทำโดยการสแกนฟันผ่าน iTero Scanning ค่ะ ผู้ป่วยจึงรู้สึกสบายช่องปากมากกว่าการพิมพ์ปากค่ะ